พี่น้ำพึ่งเนี่ยจะพาน้อยมาชมการเชิดหุ่นกระบอกไทย ระดับศิลปินแห่งชาติเชียวนะ
จากกล่าวขับ จับตำนานเรื่องการศึก
ธรรมดา การศึก ที่สัมพันธ์ มอบเมีย
พระเอ๋ยพระบุตรีจะจากธานีไปเมืองพม่า จะไป ทางไหน
พระเจ้าพี่นี้ทรงพระปรีชา รอบรู้ในตำราตำจุรลักษณะอย่างลึกซึ้ง
อันพญาหังตาวดี ของเราตัวนี้ เป็นไก่รายหนัก
ถ้าอย่างนั้น เมื่อพวกพนักงานพร้อมแล้ว เราเริ่มชนเลยดีกว่า พระเจ้าพี่
อยากผ่าน พ้นอีกในอีกที
มึงบังอาจ ตีไก่พญาหังตาวดี ของกู ถึงตาย ไปเบื้องหน้า พวกขี้ข้า มันจะคิดกบฏแก่กู เป็นมันคง ครั้นกูจะลุแก่โทสะ ให้ข้ามันทิ้งเสีย
ตะลุยบุกบ้านบึงด้วยหึง แต่พอต้นเหล็กนาคราชฟันพระใต้แรงพระพา ขนาด
<laughs>
คนไทยเนี่ยมักจะเข้าใจกันผิดว่า หุ่นกระบอกกับหุ่นละครเล็กมันเหมือนกันจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันเลยครับคือหุ่นกระบอกก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า มีแค่ครึ่งตัวอย่างที่เราเห็นนะครับลำตัวมาทำมาจากกระบอกไม้ไผ่เขาก็
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เลยเรียกว่าหุ่นกระบอกจริงๆได้รับอาจจะอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากหุ่นจีนไหหลำเมื่อประมาณสักร้อยยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือหุ่นกระบอกแล้วต่อมาก็จะเป็นหุ่นละครเล็กซึ่งจะมีทรวดทรงองค์เอวเหมือนกับ
อืม
ค่ะ
ที่เราเห็นจากของอาจารย์โจหลุยนะฮะประมาณแบบ
ค่ะ
ค่ะ
นี้ฮะแต่ว่านี่เป็นตัว
ก็จะเต็มตัวขึ้นมาใช่
ใช่ครับจำลอง
ค่ะอันนี้ก็คือเต็ม
ไหมคะ
ลงมาครับผมนี่จะ
ตัว
อืม
เป็นหุ่นไทยประเภทสองประเภทหลังแต่ว่าก่อนหุ่นกระบอกและหุ่นละครเล็กมีอีกสองประเภท
ค่ะ ค่ะ
คือหุ่นหลวงแล้วก็หุ่นวังหน้า
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็ได้สาบสูญไปจากจากสังคมไทยแล้วแต่ว่ายังมีเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ซึ่ง
อืม
ค่ะ
ทางกรมศิลปากรแล้วก็อาจารย์ท่านต่างๆได้มีการอนุรักษ์เก็บเอาไว้ด้วย